สวนเขาเก็บก่อนชาวบ้าน
ใช้ เก็บก่อน
ได้เก็บก่อนชาวบ้านครับ
ประมาณ7 วันถึง10 วัน
7 วันถึง10 วัน
เราใช้ยาตัวนี้ค่ะ ที่
ใช้ตัวไหนครับ
เวอร์เพนค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์นี้เอง
คู่หูค่ะค่ะ
นะครับเวอร์แพนนาโน
อ่า ค่ะ
กับเวอร์แพนไคโตซาน
ค่ะ
ได้ขนาดไหน
สาม
ทั้งหมด 16 ไร่พี่ใช้
ต้องใช้ถึง3,000
กี่พันลิตร
ลิตร
3,000 ลิตร 3 ถังนั่นคือ 3 คู่ 10 วันช่าง10 วันครั้ง
ค่ะ
พี่เปรียบเทียบแล้ว เขาเรียกว่าต้นทุนที่พี่ใช้
ไม่มากไม่มากค่ะ
ไม่มาก
เพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ใส่พวกปุ๋ยคอกที่เรามีขายอยู่ในราคาต้นทุนหน่อย
แต่เห็นบอกว่าพี่เพนเนี่ยไม่ใช้สารเคมีแบบยังหลีกเลี่ยงสารเคมี
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงเราไม่ใช้เลยค่ะ
ไม่ใช้เลยนะครับรสชาติหวานขึ้น
ไม่ใช้เลยพี่เนน ค่ะ
นะครับแล้วก็เก็บก่อน
พี่เนนจะไม่ใช้เคมี
สุกก่อนแล้วต้นทุนก็คือไม่สูงไปกว่าเดิมไม่ได้มากกว่าเยอะเลย
ไม่มากไม่มากใช้ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่า
นะ
ได้ทั้งใบได้ทั้งอะไรมันก็ลงล่างวันเราต้องฉีดเนี่ยเพราะมันจะทำให้ลูกใหญ่เร็วคนสวยเนี่ยมีน้ำหนักหน่อย